โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deus Ex Human Revolution ภาค เอ้ย episode ที่ 3 นะครับผม เราก็อยู่กับนายทันซ่าคนเดิมแล้วก็เราก็ต้องไปตามจุดสีเหลือง จุดสีเหลือง โอเค open the door now yeah โอเคครับผม ก็อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็นี่นะครับผม ขออนุญาต มึงจะไม่อนุญาต มึงก็ต้องอนุญาตกูครับผม ปรับ difficulty level ลงเหลือแค่ tell me a story นะครับผม เพราะว่าไม่ไหว เล่นเล่นตรงกลาง ตอนฟอร์มผมเล่นล่วงหน้าไปแล้วผมตาย
I think it's disgusting how public opinion is
บ่อยครับผม แล้วตอน cast จะได้ cast ง่ายๆ โอ เค
like it's his fault.
ใครไม่อนุญาตมึงก็ต้องอนุญาตครับผม โอเค นั่นแหละไม่ได้ยากอะไร
I don't buy for a second he was security first.
ก็ อ่าฮะ ไปกันต่อกัน
I think someone slipped him into Sanders' group.
ก็ แล้วเราก็ต้องมาที่นี่มาคุยกับอีนี่ Hello Hello you
Well, well, if it isn't Attila the Hun, fresh from the killing fields.
well well โอเค killing kills
If this is about the Typhoon, I'll get to it in a minute.
but the Thai food we get to the moon.
Now, Pritchard. I didn't risk my neck to have you lose it in a pile of CPU.
โอเค I don't risk neck โอเคครับผม ข้ามไปครับผม เปลืองเวลาคลิป ไปต่อเลยแล้วกัน ไปต่อเลย โอ้เยเราต้องไปกันตรงนั้นนะ ต้องไปทางนั้น กด shift จะเป็นการวิ่ง แต่ด้านซ้ายบนนะครับผมว่าก็จะเห็นได้ว่าเวลาวิ่งปุ๊บแล้วมันจะลด
David and you, Darrow?
อ่าฮะ ขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ไปเซ่เออโอเค ลิฟต์ก็ขึ้นไปแล้วแมวแมวแมวอ่ะถึงยังเนี่ยยังเนี่ยถึงแล้วเลยดิฮัลโหลโอ้นี่เกมนี้มองไม่เห็นอะไรเลย มือตัวเองก็ไม่เห็น เห็นได้แค่ตอนวิ่งนั่นแหละ โอเค เดินวิ่งออกมาออกมาแล้วก็อ้าว
I'm telling you, Hugh,
I'm telling you here
he might not have put the gun in Sanders' hand, but it was Taggart.
it might not ครับผมช่างหัวแม่ง skip
Yeah, how you feeling?
Yeah, how you feeling?
I've had better days.
I had a better day.
Well, when we're...
โอเคครับผม
You did what you...
I'm not.
โอเค ไปเร็วๆเลย
I pulled his case.
Yeah, well, the police are saying...
Maybe someone else.
Maybe someone else is offering more. So what do you want me to do, boss?
We have to get a look at the corpse. You still got friends on the force.
You got any frost, you think?
You think,
ช่า งแม่งครับผม
Depends why we're...
Get over to...
โอเค I know that. I got it.
You got it.
เราก็ต้องกลับไปขึ้นลิฟต์นะครับผม แถวนี้มีอะไรให้โดไหม ไม่มีครับผม ช่างมันเถอะ อ้าว มาทางนี้กันต่อ เฮ้ย นี่อะไรอะ newspaper ไม่เห็นรู้เรื่องเลยหวัดดีนายเป็นใคร
Adam, were you just speaking to David? I didn't know he'd finished his call. Is everything okay?
As well as can be.
Right.
Taggart, what's the...
เกลียดคุยอะ
Oh,
Right. No wonder the...
can you
Temper.
tell that?
โอเคครับผมถ้าเราก็ลงไปข้างล่างกัน กดลิฟต์ ไม่ต้องใช้มือผมใช้พลังจิตในการกดครับเย่ อ่าฮะเกมนี้ก็เป็นเกมเก่าทำใหม่มั้งไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องข้อมูลนะผมแต่ผม เน้น gameplay มากกว่าอ่าฮะ
Adam Jensen.
Fuck that มีคนเรียกเราขึ้นไปครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นบันไดไป วิ่งครับวิ่ง อย่าวิ่งไปฟึบขึ้นมาตรงนี้ อ่าฮะมีคนเรียกเรา ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยครับผมสังเกตได้มันคือ side quest นะครับผมมันเป็น quest ไม่ใช่ quest หลักอะ ใครจะคุยกับเราวะอ๋อไอ้นี่เหรอ
Hey, Jensen, glad to see ya. Damn it, now I sound like his girlfriend or something.
ฮัลโหล
Hey, Jensen. Man, it's good to see you.
โอเค glad you're back โอ เคไม่เป็นไรยังไปไง
I'm glad you're back.
ต่อ
How are you holding up?
I manage.
I manage
Yeah.
ขี้เกียจคุยครับผม accept ไปก่อนครับผม
All right.
Got it โอเค เราก็ต้องลงมาตรงนั้น Yes sir ไปทางไหนวะเนี่ย อ้าวเชียบันไดอยู่นี่ อ่าฮะ โดด
This whole thing just brings back bad memories. I love working here, but it's hard knowing that at any second.
อะไรอะ
God, I can't talk about it. What if another bunch of radicals burst through the door right now and start shooting?
ไม่รู้ เหมือนกันครับผมช่างมัน เราต้องมาตรงนี้โอเค เราก็ออกกันมาข้างนอกกันแล้วต้องไปที่ไหนกันต่อ yeah เราต้องออกกันมาตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ต้องไปซื้อ เราก็จะต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับผมตามจากที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะคิดว่า โอเค ไปกันต่อ ก็ รอแม่งโหลดมันจะโหลดนานไปไหนเนี่ย เชี่ยเซ็งเดี๋ยวเนี่ยแม่งโหลดนานเนี่ย แม่งอย่างอื่นกูไม่เคยมีปัญหาอะไรกับมันหรอกแม่งโหลดนานชิบหาย แล้วตายที่โหลด save ที่โอ้โหแม่งไม่ต้องพูดถึงเลยแม่งรอเป็นชาติแล้วเดินไปแดกน้ำกลับมาแม่งยังไม่เสร็จ เฮ้ย โอเค รู้สึกเหมือนว่าไอ้พระเอกของเรื่องนี้ชื่อจันเซ่นนะใครที่รู้แล้วก็ เงียบปากไว้ ใครที่ยังไม่รู้ก็รู้ไว้ เพราะว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างมันเถอะมันก็ไม่เคยมีประโยชน์อะไรหรอก อุ้ยเหี้ย ร้อนอ่ะโอเค อ๋อออกมาแล้ว Mrs.
Mrs. Reed?
Reed
Oh, Adam,
Oh I'm sorry
I'm sorry you startled me.
Please call me Cassandra
And please.
I know what you mean.
Know what you mean. โอเค อันนี้มันก็คุยกันแล้วครับผมว่า
I never asked for that. What you think?
I do.
And now
ช่างแม่งครับผม อันนี้ก็แค่มาคุยกันเฉยๆ
Go.
พอมาคุยปุ๊บเราก็จะได้ quest มาอีกอันหนึ่ง quest อีกอันหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ได้จะทำ side quest ครับผมเราจะมาทำ main quest กันก่อนแล้วก็มาแก้ side quest ไปเรื่อยคิดว่าน่าจะต้องทำอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ต้องทำอย่างนั้นแต่กูจะทำอย่างนั้น โอเค วิ่งมาตรงนี้ แม่งเอ้ยแม่งวิ่งได้นิดเดียวแม่งหลอดแม่งมีกระติดลิกกระจ้อยล่อยแม่งต่อยหอยจริงๆกากได้แล้วไอ้เหี้ยโอเคเปิด นี่อร่อย ป้ายโฆษณากากๆครับผม ฮัลโหล เฮ้ยมีคนเต้นอยู่ฮัลโหล
The biomod industry is going to tear this city apart. Mark my
เชดโดแม่งช่างแม่งครับผมกูไม่แคร์ แม่งไม่เกี่ยวกับกูครับผม เราไปทำอย่างอื่นดีกว่า ตรงนี้มันปิดไม่เป็นไร
Oh man, Eliza is so hot.
เหรอ
You're crazy. Nyashia Akeem is way prettier.
โอเคเปิดประตูนี้ออกมา แล้วก็อะ
Adam?
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดี
You got that neural hub yet?
ยังเว้ยยัง
You're asking me to pull off a heist, boss, inside a police station. It's gonna take time.
Right. Well, if you can't talk your way past the lobby,
เราก็คุยกับแม่งไปครับผมระหว่างนั้นเราก็มาหาของในถังขยะคุยถังขยะกันเถอะไม่มี อะไร
Save the frontal assault as a last resort.
เราคุยถังขยะดูสิไม่มีอะไรอีกแล้ว โอ้ย <coughs> แม่งโหลดอีกแล้วเหรอเนี่ยมันโหลดแล้วโหลดอีกวันเนี้ย น่าจะทำโหลดรอบเดียวว้าฮ่า yeah let's go.
These offices are off limits to civilians, sir. Don't go in there.
ว้าวเนี่ยมันบอกว่าเราห้ามเข้านะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคุยกับไอ้นี่
Hello?
ฮัลโหล
Yeah, hang on just a sec.
Hang on just a sec.
Shit.
Shit Jensen.
Jensen?
เฮ้ยสวัสดี
Surprised to see you here.
ดีเว้ยสวัสดีเป็นไงเป็นไง
Yeah, well, I guess you're better at looking out for yourself than I am.
โอเคครับผม
I don't have time for your self-pity. I need to get into the morgue.
That's it? Oh, forget it.
Forget it. <laughs> ลืมมันไป ซะ
I don't know what's going on with that body down there, but my orders come from the brass.
การที่จะเข้า มันไปนะมันไม่ได้ง่ายด้วย
No one gets in.
เข้าห้ามใครเข้าห้ามทุก
First thing you say to me after almost 2 years is you want something?
คนเข้า First thing you say to me.
Should I have given you an order? You've always been very good at following those.
I've given you an God damn.
Yeah, damn.
Where do you get off being so self-righteous?
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองถูกต้องอย่างนั้นวะ
You think I like this? Look at me.
มองมาที่ฉัน ซะ
From SWAT team commander to a crummy desk sergeant in the two-bit precinct.
โอเค
I don't need this from you. I get enough of it at home. So either come up with something better than your usual attitude, or you can just forget it, because you came to me.
ไอ้มัน ก็กำลังบ่นใส่เรานะครับผม ว่า มันก็บ่นเรื่องวิถี ชีวิตอะไรของมัน ก็ไม่รู้ช่างหัวไม่เหอะ แล้วเราก็ต้องเลือกว่า โอเค เรา absolve ไปแล้ว
Okay, look, you're angry, and you've got a right to be.
เรา right
I'm putting you in a bad position, but I have to get inside that morgue.
ใช่
I won't let it get back to you.
I'm always in a bad position.
I always in bad position เอามันก็รู้สึกแค่นี้มันก็แย่อยู่แล้ว
This isn't fair. Why are you doing this?
Why do you doing this? Putting me in the rock and the hard place again.
Putting me between a rock and a hard place again!
โอเค
You want me to sacrifice my job to save your boss's ass? And if I lose my job, my life goes into the toilet.
อ่าฮะ ช่างมันนะครับผม เอ้ย
But you don't even care about that, do you?
อยากจะกด skip ข้ามไปจริงๆ อ้าว
นั่นคุยกันเนี่ยเหรอ
You are right. I'm not risk to take. I'm not going. Whatever.
Yes, your job is at risk.
Okay. Yes, you have taken the blame what
Yes, you've taken the blame for what happened in the past, but look,
happened in past, but look, I need your help.
I need your help.
กูจะให้มึงช่วย
And it's important.
มันสำคัญเว้ยเชี่ย You got my word.
You got my word, whatever happens, I'll take care of you.
Happen, I will take care of you.
Well,
It's my restart.
that might be a start.
อะไรของมันวะ Look กูเหนื่อยแล้วด้วย
Look, I am so tired of having that incident wrapped around my throat.
โอเค
Yeah, I killed a kid.
ฉันฆ่าเด็กไป
He was augmented. He was a threat.
แล้ว ก็อะไรสักอย่าง
That's what you do. We had civilians to protect. I don't need people always second-guessing me on that.
อ่าฮะ แล้วไง มึงอะคือแบบ
Hey, take it easy.
คือมึงอะ
Nobody is judging you.
เปิดประตูให้กูก็พอแล้วมึงไม่ต้องมาบ่นเรื่องวิถี
Not why I'm here.
ชีวิต
Just give me what I want, and I'll be on my way.
มึงไม่ต้องมา บ่นเรื่องวงเวียนชีวิตมึงหรอกไอ้สัส
We won't have to yell at each other anymore.
That would be nice.
That would be nice.
<laughs> There's something I've been waiting 2 years to tell you.
อ่า
I blame you, Jensen, for everything that happened. Because when the chips were down, you got the order to fire, you refused, I got stuck having to do it, and you just walked out of my life.
อืม แม่ง บ่นจังเว้ย
That's when everything went to shit, when you abandoned me.
แม่งคือแม่งก็ยังบ่นมากแม่งบ่นว่าเราทิ้งมันไป แล้วไง เออ ลืมมันไปซะลืมไปซะ
It's in the past now, Wayne.
ลืมไปซะนะ เว้ยท่องนะโมตัสสะ
We can put it behind us.
แล้วก็ลืมไปซะ
Really?
เดี๋ยวดิจริงเลย
God, that's good to know. It's like,
It's like
well, I can't believe the relief.
ช่างมันนะครับผม อย่าไปแคร์มันวัน
Tell you what,
พอดเดี๋ยววันนี้
go on in.
and Adam
The guys won't bother you. And Adam,
thanks.
thanks.
เออเราไปกันต่อ
Listen, I can't promise anything. Not right now.
เอ้า เฮ้ยกูเข้าได้แล้วเหรอ ฮัลโหลอ้าวเข้าได้แล้วนะครับผม โอเคครับผม ไปต่อไหนวะ ลองมองหลังกันครับผม ปิดประตูปิดประตู ประตู โอ้ยปิดประตู close close it now ย่องลงมา เปิด เปิดแล้วก็ไป เราต้องเดินลงไปข้างล่างครับผม ลงไปข้างล่าง เพราะว่าที่เราต้องไปมันอยู่ชั้นใต้ดิน ฮัลโหล สวัสดีเว้ย สวัสดีแล้ว บ๊ายบาย ผมเปิดมาตรงนี้ มานี่ครับผม จะมาตรงนี้
About time. You the home sec guy I was ordered to wait for?
ใช้ได้นะ
Tell Manderley I didn't get the memo until I was halfway through the autopsy. By then...
Right.
โอเคครับผม แล้วเราก็ต้องมาคลิกที่นี่ อะไร แดก แล้วก็ เดี๋ยว ชิปมันมาครับผม
Boss, I got the neural hub. Looks like it's been modified with some kind of wet drive. Pritchard should have a look at it.
เรามาดูซิว่าตรงนี้มี
No, don't bring it here.
อะไรบ้าง
Frank's not finished running his diagnostic, and I don't want to risk connecting any tech to our networks till he's done.
นี่อะไร อ่ะ เปิด <laughs> เปิด น้ำ
Especially if the tech is military. So what do you want me to do?
Take the hub to your apartment. I'll have Frank contact you there.
อะไรเนี่ย เราต้องไป เราต้องกลับครับเดินกลับไป แต่ก่อนกลับนะผมเราก็ต้องโดก่อนครับผมต้องใส่สกายริมเก่ามาใช้ครับผม โดแม่ง มีอะไรมั่งอ้อมีนี่ เทค เต็มอีก สัตว์ เต็มอีก ตักทิ้งไปสักอันคงไม่เป็นไรมั้ง ไม่น่าได้ใช้ โอเค เก็บ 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 โอ้ กระสุน เฮ้ย อ๋อ มันไม่มีกระสุนเพราะอย่างนี้นี่เอง คือช่องมันเต็มนะครับผม ช่องมันเต็มเพราะฉะนั้น กูจะทิ้งรีวอลเวอร์ไป drop รีวอลเวอร์ทิ้งไปซะ โอเค แล้วเก็บกระสุนมั่งมา แล้วกูจะเก็บปืนยังไงอะเนี่ย กูจะเก็บปืนยังไงอะ ชิบหายละ เก็บปืน นี่อะไรอะ Speed up ใส่เข้าไปใน รวมกับปืน คราวนี้ปืนเราก็จะ reload เร็วขึ้นนะผม โอเค ได้กระสุน combat กระสุน combat 2อัน เอา laser system โอเคครับผมเราก็ต้องไป เดินกลับขึ้นไป ตรงที่เดิมของเราที่เราเคยมานะครับผม ฮะ เอาเวทไปยังไงวะอ๋อจำได้ละ เราต้องใช้ทฤษฎีการมุดท่อ ปิดด้วยปิดเด้ ปิดเด้อ้าวเฮีย ปิด เจ๋งมาก กลับมา ปิด เยี่ยม โอ้ย ไปไงวะ ตรงไหนวะ ทางไหนวะ อ๋อชั้นสอง กูจะกลับอ่ะกูจะไปชั้นหนึ่งอ่ะ พอเจอละ เปิดซะ โอเค ออกแล้วครับผม แดกข้าว ช่วงนี้ก็แดกข้าวไป โอ้ถึงแล้วผมกลับมาแล้ว เราก็ต้องไปทางไหนวะ
Jensen, I have a message for you from one of your former colleagues, a Detective Alexander.
Jenny? What did she want?
She said she could use some help if you can make your way over to Grand River Road.
อ่าฮะ
And might I just add, as wonderful as it is to have you back at the office, I am not your personal dating service.
คือจริงๆแล้วเราต้องมาทางนี้นะครับผม save เผื่อไว้ก่อน save เผื่อไว้ก่อน โอเค เราต้องมาตรงนี้ครับผม อ้าวไม่ใช่ผิดทางนี่ไว้สัตว์ เชี่ย ถือปืนพกขึ้นมา ลงมาในรูนี้ ลงมาในรูนี้ครับผม ลงมาแล้วจะได้อะไรก็ไม่รู้ พูดจริงๆนะพอมาถึงทางนี้กูไม่เคยมา นี่เป็นทางใต้ดินนะผม ลงครับผมปีนลง ที่อะ เชี่ยเอ้ยไฟฟ้าแรงสูงนะครับผมต้องระวังให้ดีในการเดิน ทีนี้เราก็จะมาลองงมกันไปดู อุ้ย ตะกี้อะไรวะ
Your kind ain't welcome on our turf, pal.
ไม่อะไม่กูไปไม่ได้
That's it, man. Last chance.
ยิงแม่งไอ้เหี้ย ยิงแม่งเลยสัส โอเค
It's too late to run.
โอเคครับผม เก็บของมาช็อตกัน เก็บ เราต้องลองไปดูครับผม ไม่ลองแล้วจะไปรู้อะไร อ่ะลองปีนขึ้นไปดู เราไม่รู้จะไปทางไหนนะเราลองมั่วๆไป คำๆไปครับผม แฮก โอ้โห security rating 3 disconnect แม่งเลย ปีนลงครับผมปีนลงทางนี้ยังไปไม่ได้ security ไอการแฮกเราความสามารถในการแฮกเรายังไม่ถึงครับผม ครับผมมาทางนี้ เราก็มัวๆครับผม วิซุยไป เราจะไปถึงไหนวะเนี่ย ปีนขึ้นนะปีนขึ้น โอ้ท่อ โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่เห็นเกี่ยวที่อะไรกันเลย สัตว์เลยเอาเหล้ามาขวด ช่างมันนะผม จริงๆตอนนี้เราก็ต้องไปจุดสีเหลืองครับผมตะกี้มันแค่มั่วๆออกมาอะ ออกไงวะอ้อทางนี้ อุ้ย ไปไงวะ ชิบหายละ เราตัดไปก่อนแล้วกัน โอเคครับผมหลังจากที่เราไปทางนั้นแล้วหลงทางนะครับผมเราก็ไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปทางอื่นดีกว่า ขอไปทางคนธรรมดา คนธรรมดาเดินกันแล้วโอเค เพื่อจะรู้ว่าไอ้สไนมันสุ่มยังไงวะ อยู่แล้วกระสุนซะ เรียบร้อยครับ โอเค กลับมาตรงนี้แล้วครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ somewhere over the rainbow yeah โอเคเรามาซื้อปืน
Maybe we can talk if you put that away. What'll it be?
ขายของกันครับผม ขายของ ไม่ชอบ sniper ซื้อกระสุน10 มม. กระสุน shotgun ไม่เอา เอามาก็ได้ แล้วก็ weapon upgrade upgrade damage upgrade อะไรพวกนี้ไม่เอา weapon rifle ไม่ชอบ shotgun ไม่ชอบ เอาระเบิดโอริโอนะครับผม โอเคแค่นี้แหละ
Be sure to tell all your friends. Just not the cops. <laughs>
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้อาวุธ เราก็มีระเบิดโอริโอ3อัน ปืน ไรเฟิล แล้วก็ Combat Rifle Ammo อ๋อไม่ใช่นี่เป็น Machine Pistol เพราะฉะนั้น โอเคเราก็พอมีของอยู่ในระดับใช้ได้แล้ว เราก็ไปกันต่อครับผมกลับไปตรงที่เดิม วิ่ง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 เหนื่อยแล้วอ่ะสัตว์เอ้ย คือสาร Lift Industry โหแม่งโคตร
These limb rides are being organized by
ผิดทางเลย
I, for one, approve of.
กูต้อง มาทางนี้ เราต้องไปโรงพยาบาลกันนะครับผม